เฮ้ยแกเพิ่งรู้ว่ามีร้านอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีอยู่ที่รัชดาซอย7ที่นี่มีชื่อว่าร้านคุ้นเคยหมายของร้านนี้เนี่ยส่วนตัวแอมไม่รู้หรอกค่ะแต่แอมคิดว่าเวลาที่ได้กินไปแล้วเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยเหมือนรสมือแม่จริงๆที่นี่มีเมนูให้เลือกหลากหลายเมนูเลยค่ะแต่ละอย่างที่สั่งมาเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนบรรยากาศภายในร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์อบอุ่นเหมือนได้กลับมาทานข้าวที่บ้านเลยค่ะได้นั่งทานข้าวกับครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกภายในร้านและยังแอบซ่อนบรรยากาศความเก่าแก่ในบ้านไม้หลังนี้ที่นี่มีด้านบนชั้น2ที่เราสามารถขึ้นมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้จะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยไปหมดเลยค่ะแล้วแอร์นี่เย็นมากเลยคนดูสิคะบรรยากาศภายในร้านนี่เหมือนอยู่บ้านตัวเองจริงๆรู้สึกอบอุ่นยังไงบอกไม่ถูกที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มีจำหน่ายแค่อาหารอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเขายังมีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานให้ทานอีกด้วยนะสั่งอาหารกันไปนั่งรอไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะพะโล้นี่คือพะโล้จริงๆค่ะทุกคนอร่อยมากหน้าตาอาหารแต่ละจานเนี่ยบ่งบอกถึงความพิถีพิถันและวัตถุดิบที่นำมาทำเนี่ยแต่ละเมนูถูกคัดสรรมาเป็นอย่างดีนี่หอมเตะจมูกเป็นเอกลักษณ์และมีรสชาติอร่อยด้วยนี่เมนูโปรดเลยค่ะผัดสามฉุนไปที่ไหนก็ต้องสั่งจริงๆหมึกผัดน้ำดำที่นี่ก็อร่อยนะคะทุกคนมาแล้วต้องสั่งนะคะอันนี้แนะนำเลยคั่วหอยขมของที่นี่ก็อร่อยใครที่ผ่านมารัชดาซอย7ก็ลองแวะมาทานกันนะคะกับร้านคุ้นเคยค่ะเป็นร้านที่อยู่ในซอยเล็กแต่ไม่ลับอร่อยค่ะ
ความ ที่นี่ บรรยากาศ ร้าน ที่ ทุก แล้ว พอเรา texture กลิ่น อัน ปลาหมึก แกง ค่ะ
confirm